สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Free Fire กับน้องชายนะครับ มิกเปิดไมค์หน่อยดิ เปิดไมค์หน่อย ฮัลโหลได้ยินไหมมิกเปิดไมค์หน่อยดิ
หวัดดี
เออเดี๋ยวเปิดไมค์คุยกันเนาะ
No.
เปิดไมค์คุยกันดีกว่า
ไม่ต้องเปิด
ทำไม
อยู่ใกล้ๆกันแล้ว
มันอยู่กันตรงไหนเปแล้วอยู่คนละอันกันนะ
<laughs>
เออ มิก งั้นทำไมมิกอยากเล่นสองคนหรือสี่คน
เฮ้ยลืมเลย หาสองคนไป
โอเค ไป
ขอปิดไมค์ก่อนยี่เกียจ
Tá sentindo a energia?
เฮ้ยเฮ้ย พี่ต้องไปดูในคลิปพี่อะวะ ตอนที่พี่กด unlock อะมันพูดว่าเลยดีซี่เนเลเชีย มันพูดอย่างเงี้ย
ขอปิดไมค์
ได้ปิดไมค์ ปิดไมค์แล้ว โอ้ยทำไม
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เอาตัวรอดสู้อย่างปีศาจโอ้ยพูดติด ตอนนี้คนเหลือ9คนแล้วนะมิก ก็มัน เหลือแค่สองเอ้ยเหลือแค่เราแล้ว มิกจะลงตรงนั้นกันดีกว่า ฟ้าด้วยไง จะต้องระวังศัตรูด้วย เฮ้ยศัตรูเยอะจังวะ แค่สองคนเองอะ
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
ใช่ใช่ เอ้ยมิกพี่ลืมเอานกมาเลยอ่ะโอ้คุณลืมตลอดเลยสมมติ ฮะ ถ้าเอา skill นกมาวะ
ถึงแล้ว
จะลงเร็วขึ้นอ่ะ ลงตัวด้วยนะมิก เออตกใจหมดเลย เออ เหรอ ระวังศัตรูด้วย มาต่อยศัตรูเลยต่อยศัตรูเลย ต่อยศัตรูเลย เก็บของ มิกเอาของเลย พี่ให้ มิกต้องเก็บกระสุนด้วยนะกระสุนหมด แล้วของอย่างนั้นถ้าวงฟ้าไปว่าของเยอะที่สุดแล้ว ตอนนี้เราคุมเมืองแล้วมั้ง
ยังไม่เจอคุณอยู่เลย
เออ ส่งเสียงเข้ามาหน่อย เฮ้ยลูกซอง ถ้าพี่เจอเคียวเดี๋ยวพี่จะบอกอีกนะ ไตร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  ลงข้างล่างกันไหมมิก เนี่ย ข้างล่างนะอาจจะมีศัตรูก็ได้ ค่อยๆเดิน ไม่สายเต็มหัวแล้ววะ
ไปตรงนั้น
พี่กดผิดเฉยๆมิก ไปเก็บกระสุนก่อน นี่ไง น่าจะมีคนอยู่แล้วเนี่ยเพราะว่าเหมือนจะมีคนเปิดกล่องไปแล้วแหละ พี่ไม่ได้เปิดนะ แล้วดูดิมันเปิดได้ลูกซองว่ะ เฮ้ย skill unlock สอง พี่เห็น skill unlock มิกเอา skill unlock ไหม
ไหน
แบบเพิ่มเลือดอะแบบพี่อะ
ไหน
เนี่ยแบบนี้อันเดี๋ยวพี่ซื้อให้ อ่ะ พี่ก็จะมีสองอัน พี่ก็ใช้ได้สองครั้งเนี่ยน่ะ เนี่ย skill แบบเนี้ยโอ้ย ระวังด้วยมิก ระวังด้วย เฮ้ย เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันโปรชัดๆเลย เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเป็น skill นกกันเถอะ พี่เขาเปลี่ยนนะ โอเค ดีมาก เป็นหนึ่งเขาเปลี่ยน skill อะ
Chegou a hora.
พี่จะเอาไอ้ skill ที่ฆ่าไม่ตายนั่นน่ะ เนี่ยแหละดูหน้าแบบ พร้อมยัง อาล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 าโล อาลาโลเลเลเล ฟัง แป๊บนึง เดี๋ยวพี่เปลี่ยนเสื้อมาหนึ่ง เอ้า จะไปเล่น Tower Defense แล้วเหรอ เออ เดี๋ยวพี่ให้คิวปิดเป็นอ่ะ เอามีกดเริ่มเลย เอาเหรอ แต่พี่ขอกดลีได้ปะ
สู้เลย ก็เอามาด้วย
ได้
แล้วก็ซันต้าทีวีแมนด้วย
เดี๋ยวสัตว์ทีวีมันไม่มีตัวเดียวมิก เกมนี้ดูเหมาะกับพี่ ง่ายมิก คือพี่อยู่แรงโก ตอนแรกพี่อยู่แรงไดมอนด์เกือบขึ้นแรงแดง
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
วงฟ้าเงี้ย ไอวงฟ้าเงี้ยเหรอ อ๋อ พี่อยู่วงแด ลงไม่ได้หรอกแต่ตรงนี้เขาเอาออกแล้ว ตรงเนี้ยหรอ
ไปตรงนั้น
วงแดงก็คือวงที่เขาจะเอาระเบิดโยนลงมาไงแต่ตอนนี้ GM เอาออกแล้ว
ช่วงนี้เป็นเวลาเตรียมตัวไว้
เพราะว่าเหมือนน่าจะมีคนตายบ่อย เออคนตายเลโซนอ่ะมันเรียกว่าเลโซน
เอ้ยสูดิ
เฮ้ยระวัง
ได้ปืนแล้ว
มานี่
งั้นเดี๋ยวพี่ไปหาปืนมาให้นะ
โอ้
พบศัตรูแล้ว
ดีใจด้วย
เฮ้ยลูกคนได้ใช่
ฮะ
ลูกคนได้ใช่
มันลุกขึ้นได้เหรอ
เออ
แล้วมันในกลางวงอะไรไหมมิก ระวังด้วยมิก เสี่ยวลงเป่า เจอแน่เสี่ยวลงเป่า เหรอระวังด้วย เฮ้ย
มา
เฮ้ยอะไรอ่ะตายพร้อมกัน ตายพร้อมกันเลย ลูกคือแรงไม่ได้เพิ่มอะไรเลยเนาะ
เอออ่ะแก
แต่แรงพี่ลดเขาให้แล้ว
แต่ว่าเนาะ
ออก โอ้แต่ สตาร์ทีวีแมนตัวฟาร์มเงินพี่เลยนะ ก็ได้ แต่เข้าเกมเลยเข้าเกมเลย เข้าเกมเลยเข้าเกมเลย หรอ
ก็เห็นได้
โอ้ยไม่อย่าเลยอย่าเลย
เอาไม่ให้แพง
โอ้อะไรนี่มันไม่เป็นตามที่ตกลงกันไว้เลยไม่ใช่หรอนะ
ไม่ ให้ ให้ไม่ให้ไม่
ทำไมหักหลังพี่แบบนี้มีทำไม ถึงกล้าหักหลังพี่
ไม่ให้ ไม่ให้ไม่
อิตามัวนิโกนาบายอิตามัวนิโชโนฟง ตึบไปตึบตึบไป แป๊บนึง มา
น้อง
ไม่ใช่พี่มิก
เอา
พี่เพิ่งเข้าเกมมาเองน่ะ
อ๋อ ก็พี่ถือมาหน่อยตัวยังถือมาพอแล้ว
เอา
มาพักนึงแต่ยังถือ
อัปเกรดคำแมว มาแล้ว แล้วก็ อะไรนะ เดี๋ยวเรา แล้วไหนมิก อุปกรณ์ไหน ไม่ใช่พี่ เร็วๆอย่าโกหกเอากอดลีพี่มา น่ามิกใส่ไหมพี่ดิ เร็วอันนี้แหละ
พี่มี
เอา แต่ซาต้าตัวฟาร์มตังพี่นะ
ไม่ต้องเอามาเอามาเอามา
เรามิกไม่ ก็ได้ จาก ลากัน จากตรงนั้นเลย ตอนนี้พี่มีได้3ตัว มี
แล้วมีเป็นตัวทำไมสองตัวก็มีคนสองตัว
ทีนี้พี่ก็จะไปเล่นเกม Free Fire ต่อแล้ว มาครับมาเล่นเกม Free Fire ต่อ เรามา ทอดไทยนะ
ตูด
ได้ โอ้ ย งำ
ว่าอะไรนะว่าอะไร
เตเกเตเกเกเเอ้ามิกสี่คนไม่ใช่เหรอ
เอา
ก็พี่หนูว่ามันยังเป็นเหมือนเดิมอ่ะ อืม
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
พี่คนที่สาม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร จะว่าไปคนก็ออกเยอะดีนะเนี่ย
เก็บเงินไว้
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
ได้ปืนแล้ว
แมลงสาบอยากกินขนมอมลูกอมซะจนแก้มตุย ไก่ตัวเมีย ออกลูกมันเป็นตัวเมีย มีพี่ไปช่วยแล้ว เอ้า
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไร
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไร ไปช่วยมิกเดี๋ยวนี้แหละ แมลงสาบอยากกินขนม ตัวมี
ขอบคุณนะ
เออ แต่ ถ้ามิกมาจะเพิ่มมา
อืม
มาช่วยแล้วเดี๋ยว มาตรงลงมา นี่ ไม่เจ็บ ไม่เจ็บมิกรีบมาเร็ว มา
สามเห็นตัวชุดสี่
มีเงินอยู่นี่นะ ไป มิกมากล่องศพดิ มาเก็บกล่องศพดิ วะ ตู้อยู่ไหนอะ
สามไม่ชุดสี่
เจอตู้แล้ว
ลีลา
ช่วยด้วย
ระวังด้วยนะมิก เอ้า มันอยู่ไหนอะ เพราะว่าอยู่อีกฝั่งวะ ขับรถไปไหน ระวังด้วยนะมิก
ช่วยด้วย
มิว
ฮะ
รวมเหรียญกันหน่อยครับรวมเหรียญรวมเหรียญ
พบศัตรูแล้ว
มิกมีเงิน
เบอร์สามกับเบอร์สองรวมเหรียญกัน
ฮะเบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง อ๋อมิกมีเงินเท่าไหร่
200
เฮ้ยพี่ก็มีเงิน200มาลงเอาเหรียญไหมพี่ หรือมิกจะไปชุบแทน ใจ เอา ใจ เดี๋ยวพี่ไปชุบโอ้มันกดไลค์พี่ ชุบเลย ลองตัวอย่างมิก
เยี่ยมเลย
มีอยู่นี่มิว
ฮะ
เมียที่มีอยู่นี่
แต่มันเอาไว้สำหรับชุบเพื่อนไง เออ
ยก ยกไปเรื่องหน่อยนะ
มันแบบอะไรวะพอมันชุบเพื่อนฟรีทีนี้แล้วมันก็จะขึ้นตำแหน่งทำให้ศัตรูมายิงเราได้ไง
เราสามารถเพิ่มด้วย
ใช่เราต้อง ระวังด้วยนะมิก มาดเกินไปเฮ้ยมิก ที่มันขึ้นวงแดงอยู่ตลอดเลยวะ อืม
ตรงนี้ไม่มีคนแล้วมิว
เหรอ
เออตรงนี้หมดแล้ว
งั้นเราไปขี่รถกันไหมล่ะขับรถอะ
ขอของหน่อย
มีของเหรอ
พบศัตรูแล้ว
อ้าวเพื่อนพบศัตรู มาไม่ขี่รถ ได้ เห็นมาเลย ได้ ไป เยอะเออ ระวังด้วยนะมิก จัดก่อนจัดก่อน จัดก่อนทำไมเพื่อนหลบตรงนั้นนะมิกมิกมิกหยุดหยุดขับแป๊บนึง มาหลบกันก่อนมาหลบในนั้นกันก่อนปะ เฮ้ยนั่นไงมีศัตรู นั่นน่ะไอตัวนั่นน่ะมันน่าจะอยู่ นั่นไง น่าจะอยู่ตรง airdrop ตะก็ค่อยตามให้มานะมิกนั่นไงมันอยู่ตรง airdrop จริงด้วย ต้องหลบข้างหน้าพี่เนี่ย
เจอแล้ว
เจอแล้ว
ไม่เห็นแล้วอะ
เนี่ยมันน่าจะอยู่แถวๆนั้นแหละ มิกตามพี่มา
เจอแล้ว
รอ
อยู่ตรงบ้านหลังนั้น
เออ โอ้ย
เยี่ยมเลย
มิกมาหาพี่ดิ เฮ้ยเจอตัวแล้ว เจอศัตรูแล้ว รอ
พบศัตรูแล้ว
พี่มาช่วยแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
ขอบคุณนะ ช่วยด้วย
ระวังนะมิก
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เดี๋ยวก็มา
ช่วยด้วย เยี่ยมเลย ขอบคุณนะ
เฮ้ยลูกซอง
ของอยู่นี่
เฮ้ย ลองด้วยมิกลองด้วย พี่รู้ มันจะเอ้ยที่เห็นมาแล้ว นั่นน่ะมันอยู่ตรงนั้นน่ะ โอ้